แหน่
แม่จะหัวล่ะไม่ยิ้มเลย
ยิ้มแบบแขวบ่มีนี่ล่ะยิ้มแบบนี้ล่ะ
เออ
มีรสกล้วยแซ่บกับรสอันอิหยัง
แม่หนูเป็นพี่น้องกันกับอั่นเซเว่นเขาเจ้าสิฝากขนมมาให้แม่อยากกินหยังบอกเลยเด้อ อีหลีเด้เป็นพี่น้องกันกับเซเว่นมีพี่น้องอยู่หั้นคนสองคนนี่ล่ะหว่างหนึ่งหั้นหนูบอกว่าโอ๊ยอยากกินอันฮอตดอกจั่งซี้เขามาส่งฮอดหน้าบ้านเราน่ะเห็นบ่
บ่ต้องไปนั่นกับเขาดอก
เป็นหยัง
ต้องเลย
เป็นหยัง ฮะ
บ่นั่นบ่
บ่กล้ารบกวนเขาบ่
บ่ต้องไปรบกวนเขา
เอ้าเป็นหยังคือรบกวนเราเป็นพี่น้องกันกับเพิ่นแหม
บ่ พี่น้องนี่ล่ะ พี่น้องพี่น้อง
เป็นหยัง
แม่ก็เลยไปสุงสิงไปหยังกับเขาบ่ต้องไปนั่นดอก
บ่ค่อยลูกหลานไปขอไปอิหยังจักเทื่อ
อืมโอ้บ่ให้ขอ บ่ให้ขอเขาบ่
เกรงใจเขา
บ่กล้ากับเขาดอก
เกรงใจ
บ่เคยบอกหลานไปขอเทื่อ
อ๋อ
แต่พี่แต่ก็อยากได้หยังให้บอกแม่แม่บอกเด้อเราเด้อยังบ่วันนั้นดอกก็จะ
อืม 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 บ่เอาหยังเลยบ่
บ่เอาหยัง
เอ้าห่าเที่ยเขาอยากเอามาให้เดะ
บ่ เออขันมาจังซี่คือจังมาคือหลามาจังซี่ก็เอามาจังสันใครอยู่เขาบ่ได้มาบ่ต้องไปนั่นกับเขาดอก
เออ อ๋อ เอ้าเพิ่นเป็นแฟนคลับหนูแหมแม่
ก็ฮู้อยู่ เป็นแฟนน่ะ
อืม <laughs>
เขาสิมาถามหาแต่ได้เฮียนโอ้เฮียนอีหยังคือจังสิไล่เจ้ามากันนั่น
เนี่ย เนี่ย
บ่ต้องไปนั่นดอก
ย้านเขารู้บ่ <laughs>
เฮียนก็แฮงดังไปก็แฮงดำเอาเด้อทั้งก็ดัง
บ่
บ่ต้องไปนั่นดอก
อืม
ตะเกียเขาว่าอยู่เด้โอ้เฮียนน้องแกนี่สวยจังซั่นจังซี่ดอกคุมือดำปื้อเขาบ่ได้สนใจ
อืม <laughs> เป็นจั่งซั้นบ่
ใจมากอะ เฮียนน้องแกหลังไงไว้งามเนาะ
เออ
นี่ของผู้ใดสั่น ของพี่ชายของน้องแกล่ะโอ้ดีเลยมีบ้านสองหลังสั่นดีบ้านกูมือ
เออ เออ
บ้านที่กำกำโอ้เฮียนยายนี่บ่เปิดไฟที่สั่นแจกทั้งในเฮียนเนาะมันแจ้งมันนี่อยู่ทางเขามันมืดนะ
เออ เออมาทางนอกมันมืดอยู่ฮอดสองสามสามทุ่มบ่เราเมื่อคืนนี่3
เออ
ทุ่มไฟจั่งมา แม่ไต้เทียนอยู่บ่หรือว่าอยู่
บ่ไต่หยังแล้ว
บ่อยู่
แต่ว่ามันก็ ทางข้างนี่มันเป็นแจ้งๆเนาะทางนี้มันมืดแล้วนี่มืดกอไผ่มืดได้หยังไปนั่นทางพี่มันสีแจ้งๆก็บ่เล่นอยู่ทางพี่ละทางกลาง
เออ อ๋อ เออ เออเออเดี๋ยวสิหาเงินไปติดโซลาร์เซลล์ให้
บ่ต้องนั่นบ่ต้องไปหายากนำแม่ดอก
ยายให้เขามาส่งโซลาร์เซลล์น่ะ
นั่น อืม แม่น
บ่เอา
บ่เอาหยังจักแนวดอก
<laughs> บ่เอาหยังจักอย่าง
บ่เอาหยังจักอย่างบ่ต้องนั่นดอก
เออ
เขามาส่งโซลาร์เซลล์น่ะ เขามาส่งให้ฟรีเด้
เขาส่งให้ฟรีเด้
ตั้งแต่นั่นก็จานนี่ยัง บักเหลียวไปลงนั่นน่ะเน็ตเน็ตนั่น
อืม
บัดนั้นก็บ่มองแม่คือเก่าบ่ต้องปานนั้นของเขาดอก
เอาโซลาร์เซลล์นี่มันบ่ได้เสียเงินเด้
เวลาบ่ต้องนั่นเลย แม่บ่เอาหยังดอก
อืมเอาบ่เงิน
เงิน คันหลายแม่ก็บ่เอาคันน้อยแม่เอาอยู่
<laughs>
แม่บ่เอาหลายดอก
เออ
พอได้ใส่ได้ซอย
จ้า
ว่าจะลูกพร้อมไปพร้อมไป
อื
ซอยสิของดี
ม ยายตอมผู้บ่เอาอิหยังเลย
บ่ต้องนั่นดอก <coughs> บ่มีแม่ก็สิละ
อืม
แม่มันมีเงินเด้แม่ขาดเงินแม่ก็สิได้ว่าอยู่
อืม โอ้
บ่ต้องนั่นดอก
คันบ่มีก็เงียบเลย คันมีอยู่ก็ เงียบคันบ่มีก็จั่งสิออกปากบ่
ป่า โอ้มีอยู่300-400ใครสิเบิดล่ะโทรไปแม่บ่มีเงินได้ล่ะแม่ก็สิว่าแม่บ่ให้มันขาดจักปัดคันขาดจักปัดมันบ่นั่น
อ๋อ อืม อืมอ๋อ มันบ่ทันใช้แม่นบ่อ๋อ
เออ
ประมาณนี้ มานี่
แต่เอากินกับเขาแล้วอยู่
อ๋อกินกับข้าว อ่า
นั่นล่ะอี พอซื้อมายามใดก็ไม่กินกับเขา
กินได้แต่ขนมอันนี้บ่
กินได้อยู่
อ๋อ
แต่ว่าแนวอื่นมีแต่นั่งอายล่ะเอาใจห่อเขาห่อหยังไป
แนวแข็งแข็ง อ๋อแนวแข็งแข็งเรากินบ่ได้เราบ่มีแข้ว
ไปทำงาน เออ เออ
กินได้แต่ขนมเค้กนี่
ขนมเนี่ย
อ๋อ เบิ่งเราถือกล่องข้าว
เขา
กินขนมกับข้าวโอ้เลี้ยงง่ายเว้ย
บ่ต้องยากนำแม่หรอก
อืม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิด้วยนะคะ